ดูผลนี้ครับ ผลนี้โตขึ้นเยอะเลยหลังจาก สัปดาห์ที่แล้วที่ผมลงคลิปไปเนี่ยผลนี้ครับ ผลรอดูกันต่อไปครับว่าผลเขาจะร่วงไหมถ้าเขาโตกว่านี้ นะครับนี่ลักษณะผลของเขา ตัวอีก นี่ครับ นี่ก็ยังเหลือครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีช่วงบ่ายๆของวันจันทร์ครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปติดตามอะโวคาโดที่กำลังออกดอกนะครับ ที่ผมลงคลิปไปเมื่อประมาณ หนึ่งอาทิตย์ที่แล้วครับว่า หลังจากที่ติดดอกผ่านไป1อาทิตย์เมื่อคืนเนี่ยมีพายุครับ ลมแรงฝนตกหนัก ผมจะพาไปดูสภาพดอกของอะโวคาโดครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง ต้นนี้ครับที่มันติดดอกเยอะนะเป็นสายพันธุ์วาเลนไทน์ นะที่เพิ่งติดดอกไป ที่นะครับที่ลงคลิปไปเนาะต้นนี้ติดดอกครั้งแรกครับ ติดดอกปีแรกสภาพต้นของเขาก็สมบูรณ์นะ เป็นทรงพุ่มได้ดีต้นนี้2ปี2ปีครึ่งครับนะประมาณ2ปี7เดือน เมื่อคืนโดนพายุฝนครับ นี่คือสภาพดอกเขา ร่วงหมดครับ ร่วงหมดเลยดูสภาพแล้วคงไม่ติดผลครับดูสภาพนี้เนาะ เมื่อคืนฝนตกหนักลมแรงด้วยแล้วก็ ให้ดูสภาพแล้วกันครับ สภาพกล้วย ที่เห็นตัดทิ้งเนี่ยเพราะว่าเมื่อคืนลมแรงมากครับ ต้นอะโวคาโดผมก็มีโค่นไปบ้าง กล้วยฝรั่งโค่นหมด ส่วน ดอกที่เหลือ มันไม่เหลือแล้วครับเพราะว่ามันลมแรงนะนี่อย่างเงี้ย ครับ เหลือกิ่งเดียว นี่อันนี้ก็เหลือกิ่ง ดอกร่วงหมดครับก็ สรุปว่าปีนี้อะโวคาโดต้นนี้ที่ทดลองทำดอกเนี่ย ก็ไม่ได้ติดผลครับ นะเพราะว่าสภาพอากาศปีนี้มัน ฝนมาไว นะฝนมาไวแล้วก็ ลมแรงด้วยครับเป็นลมแบบพายุฝนใหม่ เนาะมันก็จะเป็นสภาพแบบนี้เลย ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวปีหน้าว่ากันใหม่ เพราะดูทรงต้นแล้ว สมบูรณ์ดีเดี๋ยวปีหน้า ทำดอกใหม่ อีกครั้งครับไม่เป็นไร ส่วนต้นนี้ที่ ติด ดอกไปยอดหนึ่ง ก็ สภาพ เนี่ยครับ ร่วงหมด ไม่เหลือสักดอก เดี๋ยวพาไปชมต่อครับอีกต้นหนึ่งต้นที่ ติดดอกก่อนเพื่อนเลยเป็นสายพันธุ์บัคคาเนียครับ เนี่ยที่ผมว่า ลมแรงครับเนี่ยต้นพี่เลี้ยงผักหวานป่าผมก็ล้มไป หลายต้นครับ นี่มาดูอีกต้นหนึ่งครับ ต้นนี้เป็นสายพันธุ์บัคคาเนีย ที่ให้น้ำทุกวันร่วมกับให้น้ำผัก แต่ก็เขาก็ยังออกดอกครับ ไปดูว่า หลังจากผ่านฝนพายุฝนไปจะเป็นไงบ้าง นี่ นะครับ นี่ไง ยังเหลือครับ เนี่ยยังเหลือเป็น ผลเล็กๆเขียวๆเนี่ย ใหญ่กว่าหัวไม่ขีดนะครับ เท่าเมล็ดถั่วเนี่ย อ่ะนี่ยังเหลือนะ1 2 3นี่ครับ มีอีกไหม นี่ครับ นี่ก็ยังเหลือนี่ นี่อีก ก็มีนี่อีก อ่ะ นี่ก็มีครับเนี่ย1 2นี่เหลือไหมอ่ะนี่ก็เหลือ1เหลือพอไว้ให้ได้ลุ้นครับนะปีนี้ว่าอะโวคาโดที่สวนเนี่ย จะ ติดผลไหมนะครับ เป็นอะโวคาโด2 ปีครึ่ง ซึ่ง2 ปีครึ่งเนี่ยส่วนมากเขาจะไม่ไว้ผลกันครับ เขาจะไว้ผลที่อายุประมาณ3 ปีขึ้นไปนะครับ ที่เฉลี่ยเนาะแต่ถ้าต้นสมบูรณ์เนี่ยมันก็สามารถไว้ผลได้ แต่ส่วนมากถ้าจะให้ดีเนี่ยประมาณ3 ปีครับ ถึงจะไว้ผลได้ อ่ะดูผลนี้ครับ ผลนี้โตขึ้นเยอะเลยหลังจาก สัปดาห์ที่แล้วที่ผมลงคลิปไปเนี่ยผลนี้ครับ ผลรอดูกันต่อไปครับว่าผลเขาจะร่วงไหมถ้าเขาโตกว่านี้ นะครับ นี่ลักษณะผลของเขา ตัวอีก นี่ครับ นี่ก็ยังเหลือครับ ก็รวมๆแล้วต้นเนี้ย ก็เหลือประมาณสัก10นะ10ผลได้ เดี๋ยวผมก็จะถ่ายคลิปแล้วอัปเดตให้FC แฟนคลับนะครับที่ชอบอะโวคาโด แล้วก็ สนใจกำลังอยากปลูกอะโวคาโดเนี่ยได้ รับชมนะครับ รับชมเรื่อยๆ ติดตามกันไปเรื่อยๆลุ้นไปด้วยกันครับ เพราะว่า ผมก็เป็นมือใหม่นะ จริงๆผมปลูกอะโวคาโดมาหลายปีแต่ว่ามันยังไม่ประสบผลสำเร็จครับ มันเป็นเรื่องของ การดูแลเนี่ยครับ แต่ปีนี้อะโวคาโดที่สวนเนี่ยมันออกดอกหลายต้น เหลืออีก2ต้นที่ผมยังไม่พาไปดูก็คือมันจะเป็นสายพันธุ์บูเจ็ตครับนะอีก ต้นเล็กแต่ก็สามารถออกผลได้ สามารถออกดอกได้นะ ก็สำหรับคลิปนี้พาทุกคนมาชมอะโวคาโด ที่กำลังติดดอกและติดผลแค่นี้ครับ สวัสดีครับ